กล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมดูหน่อยเนี่ยนะครับในร้านอาหารแห่งหนึ่งเมื่อเจ้านายก็คือคนที่
คนที่เนี่ยนะฮะคนที่วงเอาไว้เนี่ยนะฮะนี่
กำลังส่งเหมือนกับเงินให้
ครับ
เป็นเงินงวดสุดท้ายโดยทางเจ้านายบอกกับทางลูกจ้างซึ่งเขาเรียกว่าเป็นแม่ด้วยนะครับเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ500 แล้วก็กอดลา
อืม ครับ โอ้โหดูกอดกัน
คุณผู้ชมครับภาพที่มันสะเทือนใจครั้งนี้ก็อย่างที่ทราบฮะ เราก็เคารพแหละว่าเมื่อกติกาออกมาว่านั่งกินในร้านไม่ได้ ยอดลูกค้ามันตก
ครับ
และนี่คือการจากลาหลังจากที่เขาทำงานกันมานาน
โอ้โหนี่ร้องไห้เลย
กลายเป็นว่าลูกจ้างต้องเช็ดน้ำตาให้เจ้านายฮะแล้วลูกจ้างกลับรู้สึกสงสารเจ้านายส่วนเจ้านายก็ร้องไห้เพราะสงสารลูกจ้าง
อืม
มันคือความเอื้ออาทรที่มนุษย์มีต่อกันแล้วบอกกับลูกน้องด้วยว่าเนี่ยฮะ อีก30วันเพราะเขามีการประกาศใช่ไหมจะดูสถานการณ์ 30วันถ้ายังไงเธอยังไม่ได้งานนะเดี๋ยวกลับมาใหม่โอ้ยนี่ฮะ
ครับ อืม